การทดสอบดัชนีความอ่อนตัว ดัชนีความอ่อนตัว หมายถึง อัตราส่วนของค่าความอ่อนตัว หลังจากการให้ความร้อนที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาที ต่อค่าความอ่อนตัวก่อนการให้ความร้อน ซึ่งค่าดัชนีความอ่อนตัวนี้จะบอกถึงความต้านทานต่อการแตกหักของโมเลกุลที่อุณหภูมิสูง หรือความต้านทานต่อการเกิดการออกซิเดชันของยาง ยางที่มีค่าดัชนีความอ่อนตัวสูง แสดงว่ามีความต้านทานต่อการเกิดการแตกหักของโมเลกุลสูง หรือต่อการเกิดการออกซิเดชันสูง วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง เครื่องบดสองลูกกลิ้ง สอง พลาสติมิเตอร์ สาม เครื่องตัดตัวอย่าง สี่ เครื่องวัดความหนา ห้า ตู้อบ หก กระดาษมวนบุหรี่ชนิดฟอกแล้วและไม่เคลือบกรด และ เจ็ด ถาดอลูมิเนียม ขั้นตอนแรกนะคะ ชั่งตัวอย่างยางให้ได้น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กรัมถึง ยี่สิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นตั้งระยะห่างระหว่างลูกกลิ้งให้สามารถรีดยางเป็นแผ่นหนาระหว่าง หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร ถึง หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร นำตัวอย่างยางผ่านเครื่องบดซึ่งมีน้ำหล่อเย็นจำนวนสองครั้งค่ะ หลังจากที่บดครั้งแรกเสร็จแล้ว ให้ม้วนแผ่นยางที่ได้ใส่ลงในเครื่องบดอีกครั้งตามแนวดิ่งนะคะ เมื่อบดครั้งที่สองเรียบร้อยแล้วให้ตบเบาๆด้วยฝ่ามือ แผ่นยางที่ได้จะต้องไม่เป็นรูนะคะ จากนั้นตัดตัวอย่างยางชิ้นทดสอบด้วยอุปกรณ์ตัดตัวอย่างให้ได้จำนวนหกชิ้นค่ะ นำชิ้นทดสอบที่ตัดได้มาวัดความหนาด้วยอุปกรณ์วัดความหนา ซึ่งจะต้องได้ความหนาระหว่าง สามจุดสอง มิลลิเมตร ถึง สามจุดหก มิลลิเมตร และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสาม มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นแบ่งเป็นสองชุดการทดสอบ ชุดละสามชิ้น โดยชุดที่หนึ่งให้เลือกชิ้นทดสอบชิ้นแรกมุมบนซ้ายมือ ชิ้นที่สอง ตรงกลางแถวที่สอง และชิ้นที่สาม มุมบนขวามือ วางลงในถาดอลูมิเนียมที่หนึ่งค่ะ ชุดที่สอง ให้เลือกชิ้นทดสอบชิ้นแรกมุมล่างซ้ายมือ ชิ้นที่สอง ตรงกลางแถวที่หนึ่ง และชิ้นที่สาม มุมล่างขวามือ วางลงในถาดอลูมิเนียมที่สองค่ะ จัดเรียงชิ้นทดสอบทั้งสองชุดลงในถาดอลูมิเนียมให้มีระยะห่างกันพอสมควร เพื่อให้ถาดอลูมิเนียมของชุดที่สองซึ่งจะนำไปเข้าตู้อบนั้น มีการกระจายอุณหภูมิในการอบชิ้นทดสอบอย่างสม่ำเสมอ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมตู้อบให้สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส บวกลบ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส และรักษาระดับอุณหภูมิดังกล่าวไว้อย่างน้อย ห้า นาที ก่อนเริ่มอบชิ้นทดสอบค่ะ ใส่ถาดอลูมิเนียมของชุดที่สองที่มีชิ้นทดสอบในจำนวนที่เหมาะสมในตู้อบอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อปิดประตูตู้อบเรียบร้อยแล้ว ให้จับเวลาหลังปิดทันที โดยให้สังเกตอุณหภูมิหลังใส่ตัวอย่าง จนกระทั่งอุณหภูมิกลับไปคงที่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส บวกลบ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส แล้วให้บันทึกเวลาที่ได้ค่ะ จากนั้นจับเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา สามสิบ นาที บวกลบ ศูนย์จุดสองห้า นาทีแล้ว ให้นำถาดอลูมิเนียมที่มีชิ้นทดสอบออกมาจากตู้อบ ทำให้เย็นที่อุณหภูมิห้องอย่างน้อย สามสิบ นาที เวลาที่แนะนำควรทิ้งไว้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ทดสอบความอ่อนตัวเริ่มแรกของชิ้นทดสอบชุดที่หนึ่ง และทดสอบความอ่อนตัวหลังอบของชิ้นทดสอบชุดที่สอง ซึ่งก่อนที่จะเริ่มใช้งานนั้น ให้เปิดสวิตช์และอุ่นเครื่องประมาณ ยี่สิบ นาที เพื่อให้อุณหภูมิของแพทเทิร์นคงที่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส บวกลบ หนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ยางมาตรฐานเป็นตัวอย่างทดสอบ ก่อนเริ่มทำการทดสอบทุกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ ในแต่ละครั้งก่อนเริ่มทำการทดสอบ จะวัดยางมาตรฐานจำนวน สาม ชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะต้องมีความหนาระหว่าง สามจุดสอง มิลลิเมตร ถึง สามจุดหก มิลลิเมตรนะคะ และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสาม มิลลิเมตรค่ะ เมื่อเริ่มทำการทดสอบให้ใช้กระดาษมวนบุหรี่ สอง ชิ้น โดยตัดแบ่งครึ่งจากแผ่นใหญ่เป็น สอง แผ่นเล็กนะคะ ให้มีขนาดประมาณ สี่สิบ มิลลิเมตร คูณ สามสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ประกบบนล่างชิ้นทดสอบ จากนั้นนำเข้าไปวางระหว่างแพทเทิร์น โดยให้ชิ้นทดสอบอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ แป้นโลหะกลมบนล่างจะกดให้ชิ้นทดสอบมีความหนา หนึ่ง มิลลิเมตร และในขณะเดียวกันจะให้ความร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า วินาที บวกลบ หนึ่ง วินาที จากนั้นแรง หนึ่งร้อย นิวตัน บวกลบ หนึ่ง นิวตัน จะอัดยางเป็นเวลา สิบห้า วินาที บวกลบ ศูนย์จุดสอง วินาที อ่านค่าความอ่อนตัวจากเครื่อง และบันทึกค่าที่อ่านได้ค่ะ จากนั้นคำนวณหาค่าดัชนีความอ่อนตัว ซึ่งจะใช้ค่ามัธยฐานของแต่ละชุดตัวอย่างนะคะ สูตรในการคำนวณหาค่าดัชนีความอ่อนตัวคือ มัธยฐานค่าความอ่อนตัวของยางชุดที่อบแล้ว ต่อมัธยฐานค่าความอ่อนตัวของยางชุดที่ไม่อบ คูณด้วย หนึ่งร้อย